สวัสดีคนมีฝันทุกคนนะครับ ก็ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ วันนี้ผมมีทีมจะมาแนะนำด้วยแหละ เป็นทีมความไวที่เน้น damage จากมังกรน้อยนะครับ ก็เนี่ยไอตัวเนี้ยผมเรียกมันมังกรน้อยนะ คือสารพัดประโยชน์มากครับ สามารถใช้ได้ทั้ง PVP ทั้ง PVE เลยนะ เมื่อวานผมก็จัดทีมนี้ลงศึกวิญญาจารย์ไป ตอนนี้ผมก็อยู่อันดับ 8 แต่ทีมนี้เขาจะแพ้ทางพวกที่แบบว่าทีมเขาเร็วกว่ากับทีมที่แบบโคตรถึกแล้วก็แบบ มีหอกงูนะแบบโดนสวนทีเดียวแบบตายเลยอะ เพราะเราแบบไวกว่าเขาเกิน แล้วก็เมื่อวานผมได้ลง หอไปนะ เป็นหอปู่กระดูก ชั้นที่ 11 มั้ง เนี่ยเหลือติดอยู่ชั้นสุดท้ายอะ ไม่ผ่านนะครับ damage ผมไม่พอ คือถ้าใครจะลง หอคอยเนี่ย คือว่า เปลี่ยนจากเอ้าซื้อขาเป็นมานาศูนย์ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะย้อนเวลานะ ส่วนมากเขาก็เล่นมานาศูนย์ใช้ย้อนเวลาเอา เดี๋ยวเรามาดูทีมเลยดีกว่าว่ามีตัวอะไรบ้างนะ เป็น หลงหลง หัวอู่ เซียงเซียง แล้วก็เอ้าซือขา ตัวหลักเราของเราก็คือมังกรน้อย แล้วก็หลงหลง เอ้ย แล้วก็เอ้อหลง ส่วนวงแหวนเนี่ย ผมจะบอกแค่4วงแหวนนะครับผม วงแหวนที่5เนี่ย แล้วแต่ใครจะเล่นอะไรเลยนะครับ ต้องบอกก่อนว่า พวกวงแหวนอย่างเงี้ย คือผมอาจจะเล่นแบบไม่เหมือนคนอื่นหน่อยนะครับ อาจจะแบบ เล่นแปลกกว่าคนอื่นหน่อยนะครับ ถ้าแบบว่าอยากได้ความรู้แน่นๆ หรือว่าแบบที่มันถูกต้องจริงๆเนี่ย ก็ลองไปดูช่องอื่นเพิ่มเติมนะครับ แต่อันนี้ผมจะแนะนำแบบที่ผมเล่นนะ เออหลงเนี่ยผมใส่เป็น 2211 แล้วก็มังกรน้อยใส่เป็น 2211 เหมือนกันนะ ใส่ 2211 เหมือนกัน ก็หลงหลงเป็น 1122 หัวอู่เป็น 2221 เชียงเชียงเป็น 2121 นะครับ แล้วก็เอ้าซือขาเป็น 1121 โอเค ก็มีแค่นี้ แล้วก็พวกอัพแต้มเนี่ย ก็แล้วแต่เราอยากให้มันโหดแบบด้านไหนนะ มังกรอามังกรน้อยเนี่ยผมจะเน้นเป็น crit damage เลยนะครับ เพราะว่า crit rate ผมเนี่ย 40 กว่าแล้ว บวกกับวงแหวนที่ 5 ที่ผมใส่เป็น crit rate เพิ่ม 12% เนี่ย ก็น่าจะเป็นประมาณ 45 44 ประมาณนี้ ก็แค่นั้นก็น่าจะพอแล้วแหละ เราก็ไปลุ้นเอาให้มันแรงเองนะ โอเค เดี๋ยวผมจะมาลองลงให้ดูแล้วกันนะครับว่า มันก็ใช้ได้อยู่นะ เอาเป็นอันนี้นะ เนี่ย เพราะว่าอันนี้ผมลองมาแล้ว damage เราไม่พอนะ โอเค เริ่ม หลักการใช้ง่ายๆครับขอแค่เราไวกว่าทีมฝั่งตรงข้ามอ่ะเราสามารถ ใช้ได้เลย อันนี้ไม่เป็นไรนะครับทีเดียวแล้วก็ buff หมู่ไป หัวอู่นี่ buff ให้กับมังกรน้อย เซียงเซียง buff เดี่ยวให้มังกรน้อยครับ เนี่ยก็ปล่อย ตุ้ม หลงเราก็ตีเก็บไป ตุบ ตุบ แล้วก็ buff หมู่อีกทีนึง แล้วก็หัวอู่ล่น turn ไป
เราก็ตี skill ไปตุ้ม buff เดี่ยวให้กับมังกรน้อยนะเราใช้ได้ทีนึงโหโคตรแรงโหเออหลงเราก็แรงนะเรื่อง แค่นี้เราก็ผ่านนะครับ ไอได้ข้อกำหนดด้วยนะครับผมตามข้อกำหนดที่เราตั้งไว้ว่าอะไรไม่เกิน9ลูกไฟนะ นี่เราก็ buff ให้กับเออหลงไปแล้วก็ชนะ เล่น turn
ปิดฉากด้วยมังกรน้อยครับ ตุ่ม เดี๋ยวเรามาดู damage ที่ทำกันนะครับ โอ้ได้อะไรเจ้ามังกรพิทักษ์ 15,000 ปี กิจกรรมสัญญาช่วงนิรันดร์ของเสี่ยวอู่นะครับผม ก็สามารถใช้ลงไปเล่นได้เหมือนกันนะครับ เผื่อเพื่อนๆแบบคนไหนที่แบบถังซานอาวุธลับเนี่ยตีเบาหรือว่าแบบตีไม่ค่อยผ่านเงี้ย ก็มาตีได้นะ อันนี้ผมเหลือรอบไว้รอบหนึ่งพอดี เลือกมาตีตัวนี้ เนี่ยพลังเขา2 ล้านนะครับแนะนำพลังแนะนำ2 ล้านผมน่าจะอยู่ประมาณ1.7 ล้านแต่เราสามารถแบบ บึ้มเดียวหายเลย มาดูกัน ก็บัฟหมู่เหมือนเดิมครับ หัวอู้บัฟเดี่ยวไป ซิงเซียงบัฟเดี่ยว แล้วก็ทีเดียวครับหายตั้ม เนี่ยครับ ไม่ต้องใช้ถังซานอาวุธลับเลย เราก็สามารถได้เหมือนกันนะ เห็นปะ โอเค PVE ก็ ลองดูกันแค่นี้นะครับแล้วเดี๋ยวไปลองทีม PVP ให้ดูนะครับ มีใครอยู่บ้างนะลองทีม PVP ดีกว่า ที่เห็นยืนอยู่แบบ ลองท้าจับปี้ตีดู โอเค ถ้าเขาไม่จัดทีมไวไว้นะผมน่าจะชนะนะ จนดูว่าเขาเอาทีมไหนมาสู้กัน ต้องบอกว่าคนนี้ก็โอ้ โหยอมแพ้ ถึงกันขั้นยอมแพ้เลยเหรอ เราไปตีกับบอทก็ได้ครับจะได้ง่ายๆนะ ผมอยู่อันดับที่99เราก็ต้องไปเจอกับ98เพื่อที่จะสูสีนะครับ อ๋อทีนี้ลง มาได้จังหวะพอดีเลยนะครับเดี๋ยวเราลองลง นำจับให้ดู อันนี้ถูกแล้ว ประมาณนี้แหละ หรือว่าเราจะเอาอันนี้ดิ โอเคเอานี้แหละ นำจับนี่บางที อาวุธลับก็ยิงไม่ค่อยจะเข้านะแบบยิงได้น้อยมากแต่เดี๋ยวดู damage ของมังกรน้อยนะว่าจะแบบทีเดียวหายหรือเปล่า ให้รอเขากดก่อน โอเค รุนแรงนะเนี่ย เราโยน turn ไปเลยนะครับขี้เกียจรอ ฮึบ ตึมเป็นไงทีเดียวหาย งานไวงานไว <laughs> แรงเอาเรื่อง คือสั่งสร้างอาวุธลับยังไม่ต้องยิงเลย โอเคเดี๋ยวเรามาลอง PVP ดู คนนี้เขาจัดทีมอะไรไว้มานะ ลองกับทีมนี้ก็ได้ครับไม่เป็นไรแต่ว่า ทีเดียวเขาน่าจะตายนะเพราะเขาเวลน้อยกว่าเราด้วยพลังน่าจะน้อยกว่า โอเคหัวอู่บัฟไป ทีม PVP เนี่ยเราจะเล่นได้เนี่ย ก็เพราะต่อเมื่อว่าเขาเนี่ยช้ากว่าเราแล้วเขาก็ไม่ได้ทีมถึกนะครับมันจะแสดงผลได้ดีกว่านะเนี่ยตุ้มทีเดียวก็หาย เห็นปะ ก็ ลองเอาไปใช้กันดูครับถ้าได้ผลยังไงก็ มาคอมเมนต์กันได้นะครับหรือว่าให้ผมปรับแก้ตรงไหนเนี่ย หรือว่าอยากแนะนำอะไรนี่ พิมพ์มาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมไล่อ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้ว วันนี้ก็ไปก่อนครับเจอกันครั้งหน้า จะรีบทำคลิปลงนะครับครั้งหน้า <laughs> ไว้เจอกันครับ